ออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักใคร หันไปมองเพื่อนหนูรู้จักใคร ชื่ออะไรดีครับ รู้จักใครครับ
แปม
อ่าปอมแปมมา ปอมแปมมาจับมือเพื่อนไว้อ่าใส่เอวด้วยนะปอมแปมก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักเก้าคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็ไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลาเยี่ยมมากเอาไปนั่งเอาต่อไปนะ เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกา ผิวกระโดดออกมาผิวกระโดดมาลูกกระโดดออกมาบอกว่ารักใคร เอ๊ะหนูรู้จักเพื่อนคนไหนบ้าง คนอื่นคนอื่นคนอื่นไม่เอาก้าวไม่เอาคนอื่น รู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ ลูกหยีอ่ะลูกหยีมา อ้าวมาใส่เอวให้ครูดูตรงนี้ตรงกลางเพื่อจะได้เห็นด้วย อ้าวลูกหยีก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักผิวคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็ไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลา เพื่อนชื่ออะไรลูกคนนี้ชื่อ ผิวคนนี้ชื่อลูกหยีอ้าวเชิญนั่ง เอาต่อไปนับดาวนะคะนับดาวเตรียมตัวเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเช็คนาฬิกานับดาวกระโดดกระโดด กระโดดดิลูกกระโดดกระโดดออกมากระโดดออกมาบอกว่ารักใครหนูรู้จักใครแล้วสอนสามอาทิตย์แล้วหนูรู้จักใครลูก รู้จักคนไหนเอ้า บิ๊กไบค์อ่ะบิ๊กไบค์พร้อมมาอ่ะบิ๊กไบค์มามาจับมือกัน เต้นนะเต้นให้ครูดูนะบิ๊กไบค์ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักนับดาวคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็ไม่แลเลี้ยวให้เสียเวลาเยี่ยมมากเพื่อนคนนี้ชื่ออะไรลูกอ้าวหายหายหายคนนี้ชื่ออะไรลูกนับอะไร
บ๊ายบา
นับดาวคนนี้ชื่ออะไรลูก
ย
บิ๊กไบค์อ่ารู้รู้จักกันนะ